พิธาประกาศตั้งรัฐบาล สามร้อยเก้า เสียง ขั้วฝ่ายค้านเดิม ไม่กังวลสว ย้ำ ยึดฉันทามติ พิธาประกาศจับมือห้าพรรคฝ่ายค้านเดิม บวกหนึ่งพรรคเป็นธรรม ตั้งรัฐบาล สามร้อยเก้า เสียง ไม่กังวลสว ย้ำ ทุกฝ่ายต้องน้อมรับฉันทามติประชาชน หมดเวลารัฐประหารแล้ว เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาของวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ที่อาคารอนาคตใหม่ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล แถลงอย่างเป็นทางการหลังได้รับความไว้วางใจอย่างล้นหลามจากประชาชนทั้งประเทศ ชนะเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งว่า ตนว่าที่นายกคนต่อไปของประเทศไทย ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ว่าประชาชนแสดงเจตจำนงให้พรรคก้าวไกล ขอประกาศว่าพรรคก้าวไกลพร้อมเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลต่อไป นี่คือการน้อมรับฉันทามติจากประชาชน ซึ่งจับขั้วฝ่ายค้านเดิมในการจัดตั้งรัฐบาล และตนพร้อมเป็นนายกของคนไทยทุกคน พร้อมฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง ตนจะเป็นนายกที่ดีขึ้น เราพร้อมเคารพและให้เกียรติต่อการต่อสู้ทุกฝ่ายที่ผ่านมาเพื่อประชาธิปไตย พร้อมสร้างศรัทธาให้ระบบรัฐสภา สร้างความโปร่งใส มีประสิทธิภาพให้กับรัฐสภา การจับขั้วตั้งรัฐบาลห้าพรรคด้วยกัน ตนได้ติดต่อไปบางพรรค ติดต่อมา ตนได้โทรศัพท์หานางสาวแพทองธารชินวัตร หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย แสดงความยินดีกับความมุ่งมั่นตั้งใจหาเสียง ซึ่งทำได้อย่างดีเยี่ยม และเชิญชวนเพื่อไทยมาจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกล ตามที่สัญญาไว้กับประชาชน ก้าวไกล เพื่อไทย ประชาชาติ ไทยสร้างไทย และเสรีรวมไทย สามร้อยแปด เสียง พรรคเป็นธรรม อีกหนึ่ง เป็น สามร้อยเก้า เสียง เพียงพอสำหรับการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมาก ทุกฝ่ายต้องน้อมรับฉันทามติจากประชาชน มาปฏิบัติปิดประตูการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย การจัดตั้งรัฐบาล ก้าวไกลจะนำรถแมพที่จะคุยกับพรรคร่วม แก้ปัญหาเก่า เผชิญปัญหาใหม่ พร้อมพาประเทศไทยไปสู่อนาคต สสรแก้รัฐธรรมนูญ แก้เศรษฐกิจ และลดความเหลื่อมล้ำ ตนพร้อมตั้งทีมงานเปลี่ยนผ่านรัฐบาล เป็นจุดสำคัญ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนผ่านอำนาจและรัฐบาล อย่างมีรูปธรรม เดินสายภาคประชาชน ข้าราชการ ภาคธุรกิจ ทุกภาคส่วน สุดท้ายพร้อมเดินหน้าทำความเข้าใจกับคนที่ไม่เข้าใจนโยบายของพรรคก้าวไกล เราน้อมรับและทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนได้ ให้เห็นผลดีในความตั้งใจของพรรค นายพิธากล่าวว่าจากนั้นจะประชุมกรรมการบริหารและเดินทางไปขอบคุณประชาชนในกทมก่อน จากนั้นจะเดินทางไปทั่วทุกภูมิภาค จะรีบเร่งตั้งรัฐบาลโดยเร็ว ไม่ให้มีสุญญากาศการเมืองและเศรษฐกิจ ไม่อยากให้เกิดความไม่แน่นอนใดๆ ขอให้มั่นใจการทำงานของพรรค ทำงานอย่างละเอียด รอบคอบเพื่อคนไทยทุกคน เมื่อถามว่าเสียงสวกังวลหรือไม่ นายพิธากล่าวว่า ตนไม่กังวล เรายึดฉันทามติ ทุกฝ่ายควรน้อมรับตรงนี้ หากไม่ยึดฉันทามติ จะไม่มีประโยชน์กับฝ่ายใดเลย ซึ่งการยึดขั้วฝ่ายค้านตั้งรัฐบาล คิดว่าเป็นความหวัง จะไม่มีใครฝืนฉันทามติ พร้อมพูดคุยกันและเงื่อนไข รายละเอียด คน และนโยบาย และความคาดหวังของแต่ละพรรค เราคิดว่าจำเป็นต้อง เอ็ม โอ ยู สำหรับการเมืองสากล เห็นถึงการทำงาน สิ่งที่จะเกิดขึ้น หนึ่งร้อย วันเป็นอย่างไร ต้องมีส่วนร่วมจากภาคธุรกิจด้วย ทั้งนี้หมดเวลาทำรัฐประหารในประเทศไทยแล้ว